จำกัดอัตราเฟรม โอ้โห คืออะไรกันนอแล้วคนตาบอดอย่างนายหมอคอม จะตั้งไปแล้วมีผลอะไรไหม แล้ว iPhone รุ่นไหนที่ใช้งานได้บ้าง
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอม สิทธิโชคจากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ ออกตัวไว้ก่อนเลยว่าต้องใช้ iPhone ที่ลงท้ายด้วย Pro และ Pro Max นะครับ ก็คือ สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max สิบสี่ Pro และ สิบสี่ Pro Max นะครับ เพราะคุณได้ใช้จอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อืม ต่ำกว่านั้นไม่ได้นะครับ อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเมนูนี้ว่าไปตั้งค่าอะไรอย่างไรที่ไหนเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่ใช้งาน VoiceOver ครับ ปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อย แล้วก็ปัดซ้ายปัดขวาหาเมนูหรือไอคอนที่ชื่อว่า
การตั้งค่า
การตั้งค่ากันนะครับผม
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ใครที่ไม่ได้ใช้งาน VoiceOver นะครับผม ดูที่เมนูที่มีกรอบอยู่นะการตั้งค่ามีกรอบอยู่นะ จิ้มตามกันเข้ามาเลยนะครับผม เจอการตั้งค่าแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้ามานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver ตึ๊ดๆเข้ามาแล้วครับผม
การตั้งค่า Wi-Fi อีขีดล่างรู cellular ปุ่ม
อ่า เราก็ หนึ่ง นิ้วปัดขวาไปหาเมนูที่ชื่อว่าการช่วยการเข้าถึงหรือ accessibility กันครับผม
Hotspot การแจ้งเตือน เสียง และการโฟกัส ปุ่ม เวลาหน้าจอปุ่มทั่วไป
หนึ่งนิ้วปัดขวามานะ
ปุ่ม ศูนย์ควบคุม จอภาพ และหน้าจอโฮม การช่วยการเข้าถึง ปุ่ม
เจอแล้วตัวนี้แหละครับ การช่วยการเข้าถึงหรือ accessibility เมนูนี้นะครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้ามาเลย จิ้มตามมาเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ
การมองเห็น หัวข้อ
อ่า แล้วเราจะไปหัวข้อที่ชื่อว่าการเคลื่อนไหวนะครับผม หรือ motion นะครับผม ปัดขวามาครับ
Voice over เปิดปุ่มซูม
หนึ่งนิ้วปัดขวามา
จอภาพ และการเคลื่อนไหว การอ่านเนื้อหา การเคลื่อนไหวปุ่ม
เลยเลยเลย เนี่ยผมปัดขวาเลย
การอ่านเนื้อหาปุ่ม
จะเจอการอ่านเนื้อหานะครับ ให้ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ motion หรือการเคลื่อนไหวนะครับ
การเคลื่อนไหวปุ่ม
เจอแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้ามาเลยครับผม
ลดการเคลื่อนไหวเปิด
จิ้มตามกันเข้ามานะครับ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เราไปหาเมนูที่ชื่อว่าจำกัดอัตราเฟรมครับผม ค่ามาตรฐานคือปิดไว้อยู่ครับผม เพราะเราใช้เต็มประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งนิ้วปัดขวามา
ลดการเคลื่อนไหวของ Interset ลักษณะเปลี่ยนผ่านแบบจับลดการเคลื่อนไหวสำหรับเล่นเอฟเฟกต์ข้อความอัตโนอนุญาตให้เล่นเอฟเฟกต์เต็มหน้าเล่นตัวอย่างวิดีโออัตโนจำกัดอัตราเฟรม
อ่า
ปิด
นี่แหละครับ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
จำกัดอัตราเฟรมปิดอยู่ เพราะ Apple อยากจะให้เราใช้ในส่วนของการที่เราใช้งานแอปต่างๆได้อย่างลื่นไหล ดูเป็นธรรมชาติมากมาย แต่ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเหมาะไหม อ่ะ ลองปัดขวามาครับ คำอธิบายเป็นยังไง
ตั้งค่าอัตราเฟรมสูงสุดของจอภาพเป็น หกสิบ เฟรมต่อวินาที
ใครที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสอง iPhone สิบสาม หรือ iPhone สิบสี่ หรือจะเป็นตัวรุ่นมินิเองก็ตามนะครับ แบบเดิมๆ เราใช้หน้าจอแบบ refresh rate แบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ก็คือ หกสิบ เฟรมต่อวินาทีนะ ครับ
Yes to all.
เขา ถ้าเขาบอกว่าถ้าคุณเปิดฟีเจอร์นี้ คุณก็ก็จะได้ความรู้สึกการใช้หน้าจอ Apple iPhone แบบเดิมๆอืมแต่ซื้อใหม่มาแล้ว แล้วเราจะไปเปิดทำไมเนาะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเปิดคุณจะใช้แบบหน้าจอความรู้สึกแบบเดิมๆ แต่ถ้าปิดแบบนี้ก็ใช้ความสามารถใหม่ของ iPhone สิบสาม Pro Pro Max สิบสี่ Pro และ Pro Max อ่ะถ้าอยากจะปิดแบบไปใช้แบบเดิมๆ ก็ปัดซ้ายย้อนกลับมา
จำกัดอัตราเฟรม ปิด
เนี่ยครับก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เปิดตึ๊ดตึ๊ด
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า เปิด
เออ
ตั้งค่าอัตราเฟรม จำกัดอัตราเฟรมเปิด
มีอะไรแตกต่างไหม
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
สำหรับผม
เล่นตัวอย่างวิจำกัดอัตราเฟรม
เออ
เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ยังไม่รู้สึก ว่าอะไรแตกต่าง แต่ใช้ตัว Pro แล้ว เออเป็น Pro ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ปกติไม่เคยใช้ตัว Pro เลย ก็เอาเป็นว่าเปิดให้มันสุดๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไปเลย ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่จำกัดอัตราเฟรมให้ปิดเหมือนเดิม เนี่ยครับ คือเอาเป็นว่าอยู่ที่ความพอพอพอใจนะครับ Apple มีทางเลือกให้คุณเลือก ไม่มีใครบอกว่าถูก หรือไม่มีใครบอกว่าผิด ถ้าคุณอยากที่จะได้ความรู้สึกเดิมๆ เมนูนี้
จำกัดอัตราเฟรม ปิด
ปิดนะครับ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
แต่ถ้าอยาก เออเดิมๆ ขออภัย ขออภัยเขาขอไป ถ้าคุณอยากได้ความรู้สึกแบบเดิมๆ แบบหน้า หน้าจอแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ หกสิบ เฟรมต่อวินาทีก็จำกัดอัตราเฟรมให้
เปิด
เปิดนะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้รูปแบบของหน้าจอลื่นไหลเป็นธรรมชาติมากมาย คือเออแต่ว่าคนตาบอดอย่างผมก็ไม่ได้ดูเนาะแต่ว่าซื้อมาแล้วอ่ะก็ต้องใช้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็ต้องเมนูนี้ก็ต้อง
ปิด
ปิดนะครับผมเมนูนี้
เล่นตัวจำกัดอัตราเฟรม ปิด
ลองนำไปตั้งตามความต้องการ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
อยากได้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็ปิดเหมือนเดิม แต่อยากได้แบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็เปิดขึ้นมานะครับสำหรับจำกัดอัตราเฟรม วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสนำความรู้มานำเสนอ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบชอบไหมถ้าชอบกดถูกใจให้ด้วย แล้วกดกดแบ่งแบ่งปัน แชร์ ปักตะไคร้ตีระฆัง แล้วก็บอกเพื่อนๆว่าที่สายด่วนหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ โทรหาบริการหมอคอมได้นะครับ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงจันทร์ถึงศุกร์นะครับผม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เมนูหลักกด เก้า และกด สอง นะครับ หรือฟังสื่อได้ผ่านช่องทางทุกๆช่องทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ สายด่วนนะครับ Tap to Read แอปพลิเคชันโหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store ที่แฟนเพจ Facebook หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ รวมถึง YouTube Channel หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus และหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ วันนี้ส่งอย่าง bad sad อย่างอย่างใครดี อย่า sad อย่าบ่อยนะ แล้วก็ช่วยฟังกันให้น้อยๆ แต่ฟังนานๆ กับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม